ครับสวัสดีครับสวัสดี f อแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับก็วันนี้ร้านพูลเสมอแท็กเตอร์สาขาลำปางนะครับก็จะมาอัปเดตในส่วนของสินค้าหน้าร้านอีกครั้งหนึ่งครับประจำสัปดาห์นี้นะครับก็สำหรับสินค้าที่ยังพอขายได้นะครับส่วนคันนี้ติดมาะจำอยู่นะครับผมลูกค้าลำปางก็น่าจะจบวันศุกร์นี้นะครับ L 5 0 1 8 SP นะครับปี63เกาะกับฐานรวนของ LCS นะครับฐานดีสวยงาม นะครับน้ำหนักดีราคาจับต้องได้ส่วนคันนี้ขายได้นะครับคันนี้คูปต้าเอลสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับคันนี้เป็นตัวดีทีนะครับคันนี้เป็นตัวดีทีปีปี61นะครับชั่วโมงทำงาน1,500ชั่วโมงนะครับก็ลูกหมงลูกหมากอะไรก็เปลี่ยนให้แล้วครับเครื่องยนต์มาร์กเดิมนะครับอ่าครับคันนี้สีโดยรวมก็เป็นสีเดิมนะครับจะมีทำสีแค่เฉพาะในส่วนของใบดันนะครับอ่า ยางหน้าก็เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นบวกเลยครับทอนคัดยังไม่เคยตัดนะครับผมอ่ายางหลังก็ประมาณแปดสิบห้าเปอร์เซ็นบวกครับล้อมาร์กก็ยังเดิมอยู่ครับผมมาร์กเดิมนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับเครื่องนี้เกียร์ดีใช้งานได้ทุกระบบนะครับคันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับจะมีในส่วนของใบด้านนะครับแล้วก็ในส่วนของฐานวัวช้างนะครับเป็นฐานห้าใบตาช้างนะครับอ่าคันนี้ชั่วโมงทํางานพันห้าร้อยชั่วโมงก็ ราคาตั้งไว้อยู่ที่3 6 9 0 0 0หาพนบาทครับ3 6 9 0 0 0หบาทนะครับนี่ครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกองให้เรียบร้อยนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับอ่านะครับขั้นถัดไปนะครับขั้นถัดไปก็จะเป็นคูบาต้านะครับ L3608 นะครับ L3608 ตัว DT นะครับคันนี้เป็นปี53นะครับ เช็คพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับยางหน้าคู่ใหม่แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่ให้เก็บสีรอบคันนะครับเครื่องยังเครื่องเดิมนะครับผมครับคันนี้ชั่วโมงใช้งานนะครับอยู่ที่พันสองชั่วโมงแต่สายไม่มีขาดมานะครับทางร้านเปลี่ยนให้แล้วนะครับผมลูกหม่งลูกหมากอะไรก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับก็ระบบดีเครื่องเกียร์ดีนะครับชุดท้ายสวยนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้เป็นปี53นะครับมีอุปกรณ์2ชิ้นเช่นกันนะครับจะมีในส่วนของใบดันกับผ่านพรวนนะครับผ่านผานพรวนนะครับคันนี้ก็เครื่องดีนะครับเครื่องดีเครื่องดีจะดีน้ําไม่ดันนะครับผมระบบไฮดรอลิกไรก็ใช้งานได้ครบถ้วนหมดทุกระบบครับนี้เช็คคอมใช้แล้วนะครับครับอันนี้ตั้งราคาที่อ่า 2 7 9 0 0 0บาทนะครับ2 7 9 0 0 0บาทครับคันนี้จัดโปรนะครับปรับลดราคาจากเดิมลงนะครับผมส่วนคันนี้นะครับ L5018 คันนี้เป็นตัว DT นะครับคันนี้ปี59นะครับอุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับผมคันนี้ประมาณ1,500-1,800ถึงชั่วโมงนะครับจำจำไม่ได้ครับชุดท้ายสวยนะครับเช็คแล้วนะครับมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอะไรให้เรียบร้อยละเช็คพร้อมใช้นะครับผม คันนี้ก็เครื่องเครื่องเกดีนะครับเครื่องเครื่องดีนะครับระบบดีนะครับคันนี้ตั้งราคาไว้ปรับลดนะครับจาก4,079,000บาทนะครับเหลือ4 4 9 0 0 0บาทเท่านั้นนะครับเหลือเพียง4 4 9 0 0 0บาทครับมีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับจะมีใบดันกระถางทวนช้างนะครับเนี่ครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีรื่อดีอยู่นะครับรอบค่อนข้างเี่จะขึ้นมาไวเลยนะครับ อันนี้ก็รถพร้อมใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับทางร้านเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของเี่มแล้วก็ชุดโดนให้นะครับนี่ครับคันหนึ่งนะครับสิงเร้าเ้าท่อซิ่งให้1ใบนะครับมีท่อซิ่งให้1ใบอ่าครับผมอันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับส่วนคันนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับ L 3 6 0 8น SP ครับคันนี้เป็นปี57นะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับใบดันแล้วก็ผ่านนะครับ คันนี้เครื่องพีสตาร์ติดง่ายเลยนะครับเครื่องดีชั่วโมงพันเชั่วโมงแท้นะครับตั้งราคาปรับลดลงมานะครับจาก3ามแสนเหลือ 3, ามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเครื่องมาร์กเดิมโรงงานอยู่นะครับผมอ่าครับคันนี้ยางดีสีเส้นนะครับชุดท้ายสวยอยู่อ่าครับผมคันนี้นะครับก็จะมีเล่มพร้อมชุดโอนมาให้นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกองไร่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเครื่องดีนะครับเครื่องเครื่องเครื่องยนต์ยังนิ่งอยู่นะครับเดินเรียบสมูทดีนะครับระบบไฮเดร์รีก็โอเคนะครับอ่าครับสาหรับวันนี้นะครับก็ขอนําเสนอนะครับกับ f c นะครับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ